กำลังไป
อ๋อเออ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เออเออ โดดทับหัวดิโดดทับหัวดิ
You have defeated an enemy.
ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
ขมอมหัว
You have defeated an enemy.
ถือวะมีทันปะสวย
Double kill.
โหดเกิน
Ultimate.
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
ตู RoV
ร้อย
ยังไม่ได้นอกเกมนี้ต้องลุยด้วยกัน มันคูเกมนี้ต้องได้ดาว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ปาได้ปะวะปาได้แล้วมั้งเฮ้ยแล้ว Maloch ไม่ได้เล่นนานด้วยสิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เริ่มปวดแล้ว เฮ้ยมูราสมูราส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันแน่แดะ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 ปาจิงโกะอะไรนะทำไมไม่กดกลับบ้านอ่ะไม่กดกลับเหรอฮะรู้มากเลย
Follow me.
เฮ้ย
ถอย
กลับก็ได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหว่าแล้ว
First blood.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีรวมตัว
Dragon and Slayer
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ซิลดาร์กอยู่
ต้องการกำลังเสริม
ไปทันไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
โดนลาไปเนี่ยซิลซิลไม่
An ally has been defeated.
เอ้ ย
Double kill.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ทำไมกูต้องเจอ
กำลังไป
อ๋อเออ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เออเออ
Defeated an enemy.
โดดทับหัวดิโดดทับหัวดิ หัวแบะไปดิ โหมันได้สองบัฟเลยเหรอ เอองานงานเข้าเนี่ย
โจมตี เอลสุ
เอาเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ได้สองบัฟเลยเหรอ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอเอเซนก้าว่าในทีม ตัวไรประโยชน์สุดแล้วเอเซนก้าเนี่ย
ถอยก่อน
หยิบไปทำไมก็ไม่รู้ ตัวมันไรประโยชน์เป็นเอเซนก้า
โจมตี
เมดอะ
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
หยิบอเลสเตอร์มายังน่าจะดีกว่า
Double kill.
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
You have been defeated.
ปาดหัวซะหน่อย
Your tower has been destroyed.
มูราก็ไม่แบน
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหวนะบน
เลนกลางระวังด้วย
เออ
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กำลังไป
You have defeated an enemy.
ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
ขมอมหัว
Nice assisting.
ป้อมดิ ยืนให้ก็ได้มา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโหแล้วยิงตั้งนานป้อมอ่ะ
You
มูราธนาคอส
ถอย ระวัง Dark Slayer ช่วยด้วย
ไม่กูสลับอะไรก่อน ถามก่อน เอาเออ
An enemy has been defeated.
กำลังไป
An ally has been defeated.
แม่งเดินสาม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สามประสานเอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม่งล้างด้วย
You have been defeated.
เออ
Ultimate!
เทปเทลก็ได้มั้งเทปเทลแล้ว
กำลังไป
ไอ้มังกรมังกรไม่เอาเลยโดนดาร์กเอาหน่อยเอาหน่อยเถอะ ไม่เอาสักอย่าง ตายไปแล้วเดียว
Dominating! An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย เคลียร์ creep เลนมังกรที
เออ มังกรก็ไม่เอา อ่า มาแล้วได้ความบันเทิงนั่น
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฮิวมันฮิว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ไหวปะวะโอ้ยหยอดพันนี้ก่อนบ้าปะเนี่ยฟิว แม่งหยอดพันนี้ก่อนเลย กลางโดนปะ ปากกลางนี้ปากกลางนี้
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
มาทำไมมาทำไมมูล่ะเฮ้ย แม่งหลบลายเฉย
Onslaught!
เอ้ยฮั่นแน่ ดับแดงก็พอแล้วมั้งเอ้ยนอคอสเข้าขวาเองไหม ไปทันไหมเนี่ย ดูไหลแล้วด้วยจังหวะนี้
เคลียร์ creep เลนมังกรที
An ally has been defeated.
น่าโดนดาวนะ
เคลียร์เลนก่อน
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ยมันปล่อยเลนล่าง รู้มาก
เคลียร์ creep เลน Dark ที
Shut down!
ขอโทษด้วย
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เออไปเจอให้
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เฮ้อเฮ้อ
ฉันจะไปเลนมังกร เคลียร์ creep เลนกลางทีโจมตีนาครอ
Your tower has been destroyed.
ไม่ทัน โดดเลย เวนเอ้ย
You An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี นาครอ
Your tower has been destroyed.
มันกลับร่างเดิมเมื่อวานแล้ว นี่มันแรงอย่างวะมูลาดมันตัดเลือดนี่หว่า
Bloodbath! Double kill!
ไม่อยากจะเชื่อ
Shut down! You have defeated an enemy!
ถึงปะบินตัน
Holy Dragon has been defeated.
ปะ สวย
Double kill!
โหดเกิน เคลียร์ creep เลนกลางที
ไม่เอาเยอะนะคอสไม่ใส่เยอะจะให้ได้เชียร์
กำลังไป
Ultimate!
เคลียร์ creep เลนมังกรที
สโลว์ได้มั้ง
An ally has been defeated.
โอ้โห ไอ้ไปไม่ทันนะเฮ้ย
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย
Enemy double kill.
ถอย
เฮ้ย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 
ถอย buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ไปน้อง
Shut down.
ถอย
โอ้โห
โจมตี
An ally has been defeated.
รอส โจมตี เอลสุ
แม็กไม่ถึงอีกเหรอวะ
Enemy onslaught.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี เราชนะได้นะ ป้อมฝ่ายเราแตกถูกแล้ว
ออกเข้าทางออกเข้าทาง
super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
เออ
You have been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy double kill. Enemy
เออ
defeat.
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.